นานมากแล้วค่ะที่ไม่ได้มาเกาะล้านนะ ขวานะขวา ค่ะ โอ้กูเนสสวยมาก บรรยากาศดีรสชาติอาหารดีวัตถุดิบดีเยี่ยม คือทุกห้องเนี่ยจะตกแต่งที่เป็นแบบทะเลทะเล หาดนี้เรามาตามหาสะพานไม้ที่เลียบกับภูเขา พัทยาซิตี้แหลมบาลีไฮนานมากแล้วค่ะที่ไม่ได้มาเกาะล้านนะครั้งนี้เราจะนั่งเรือใหญ่ใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาทีถึงประมาณสักสี่สิบนาทีแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเกาะล้านกับคุ้มค่าตื่น ที่ NOTTO ไม่ได้มานานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ พอมาถึงที่เกาะล้านแล้วนี่คะเราก็ต้องตรวจเช็คก่อนว่าเลขไหนที่เราจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอผิดเดี๋ยวแป๊บนึง ตรวจวัดอุณหภูมิก็จะมีในศาลาที่แบบว่าอย่างนี้นะคะหน้าตาอย่างนี้แหละเขาก็จะมีจุดคัดกรองตรงนี้ใดๆอย่างเคร่งเครียดเลยเอ้าเดอะแก๊งคีน
เอาไปอีก
เอ้า
ถ้าอยากเห็นว่ามันเยอะแค่ไหน ให้ไปที่
โบทาดิก้าเอาเลทค่ะเราก็มาถึงตรงนี้นะคะบ้านลินลักโอ้
สถานีครับ
เปล่าครับผม
โอ้โหมาช่วยยกมาบริการโอ้เยี่ยมยอดบ้านลินลักนะคะที่ NOTTO เลือกที่จะมาคุ้มค่าตื่นนะน้องปื้มตรงนี้ไปบ้านลินลักเรากี่กี่นาน
ก็จะประมาณห้านาทีครับจุดจุดที่แบบว่า unseen จริงๆอะฮะมันไปยาก
คิดว่าหุ่นแบบพี่ไปได้ไหม
ผมยังไปได้เลยพี่
เฮ้ย โอ้นี่ถึงแล้วโอ้ย น้องปื้มพี่ปรึกษาหน่อยครับตรง unseen ของปื้มอ่ะพี่ควรไปตอนนี้เลยไหมอ๋อนี่ก็เลยเขียน map ใช่ไหม
อันนี้นะครับเวลาเราขึ้นตะแหวนไปใช่ไหมครับมันจะมีทางโค้งลงลงเขาไปอย่างนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นป้อมป้อมตำรวจนะฮะแล้วก็ให้เราออกซ้ายไปแทนนะฮะแล้วก็ตามตามทางไปเลยเรื่อยๆนะฮะมันจะเป็นเหมือนพวกตอไผ่อะฮะไผ่จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เราต้องเดินลุยไปแล้ว
ใครเป็นคนไปเสาะหาสิ่งนี้มา
พวกคนผู้สูงอายุอะฮะพวกเขาชอบแบบปั่นจักรยานกันอะไร
อ๋อโอเคดูเป็น healthy
เขาทำทางแบบเจาะทางไว้เฉพาะเลยครับเป็นเส้นเลย
ชัดเลยเนาะโอเค
เขาวิ่งอยู่แค่นี้ร้านค้าตรงนู้นรถไฟฟ้าเขาทำอยู่
อ๋อเขาทำอยู่
เขาทำไฟ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าวันนี้ที่เนี่ยเขาทำไฟฟ้าเขาเปลี่ยนระบบไฟฟ้าใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เขาทำไฟฟ้า เขาก็เลยก็ต้องลงสายล่างนี่ไปลงสายล่างแล้วก็ไปตรงนี้จะผ่านแล้วขึ้นมาตรงนี้อีก
ก็กลายเป็นเกาะล้านที่ทุกคนคุ้นเคยมันจะไม่คุ้นเคยเอาในวันนี้ของเราคุ้มค่าตื่นนี่แหละอ่ะก็ถือว่าเราได้มาเฉลิมฉลองในวันนี้ไฟฟ้าดับจนถึงสี่โมงเย็นขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ในวันที่ไฟฟ้าใช้ไม่ได้และในวันที่สัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ด้วย Google Map ของเราก็เลยหมดท่าเราก็เลยกลับมาสู่ในยุคสมัยของการในอย่างที่เห็นนี่แหละเดี๋ยวนะซ้ายหรือขวาเดี๋ยวนะ
น่าจะขวา ขวา
ขวานะขวา ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บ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 มันมันเห็นเป็นแบบต้นไม้อย่างนี้วิวสวย เราต้องไปซ้ายคือด้วยความที่มันเป็นจุดที่เราไม่มีใครเคยมาเลยคือวันนี้เป็นวันที่ไฟฟ้าดับและสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ก็กลายเป็นคุ้มค่าตื่นที่ ย้อนยุคกันไป งามนะยืนยันว่าอยู่พัทยานะไม่น่าเชื่อนะมันใกล้กันนิดเดียวเองวิวก็คือเยี่ยมยอด ใครจะตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นเราเส้นทางแนะนำโดยบ้านรินรักเนี่ยให้สังเกต
ถังขยะ
ถังขยะและลูกศรนี้
ตอนมาตอนแรกยังไม่มีพวกถังอะไรอย่างนี้เลย
ป้ายยังไม่มีอันนี้คือของจริง
มันจะไปอยู่ตรงยอดตรงแถวแถวตรงสังวานตรงนู้นนะครับ
เยี่ยมยอดใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะครับ มันมีสัญลักษณ์เป็นไผ่แดงๆอย่างนี้เฮ้ยสวยอ่ะมันเป็นโพรงสวยนี่ตรงนี้สีดีมาก ธรรมชาติมาก มันก็ชันขึ้นเรื่อยๆนิดนึง อีกไม่เกินสองนาทีข้างหน้าค่ะเราจะได้เห็นความคุ้มค่าตื่นนะ เห็นพร้อมๆกันเลยนะ เริ่มเป็นพื้นราบแล้วฮะ ว้าว โอ้กูเนสสวยมาก เราจะเรียกจุดชมวิวนี้ว่าจุดชมวิวคุ้มค่าตื่นบ้านรินรักแล้วกันเพราะว่าถ้าจะ search มาก็ยังไม่มีพิกัดนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่า เอาถ้าเป็นเราเราก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่าตื่นนะอะ โอ้ยสุดยอดเลยเออ สวยมากเลยประเทศไทย
นี่อยู่ตรงร้านเฉลียงลมแต่ว่าข้างๆเขาอ่ะเขาก็จะมีเป็นแบบ เกาะแก่งใดๆตามความธรรมชาติของพื้นที่นั้น ซึ่ง ได้รูปมาเพียบเลยอ่ะโชว์กันเลยดีกว่า
อาหารเขาเนี่ยต้องเดี๋ยวชิม แต่แต่เห็นว่าเขาติดอันดับอยู่เอาไฟเกาะล้านอะ
ดูหานี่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  ดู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  อันนี้หมึกผัดไข่เค็มปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำทะเล อันนี้อะไรหมึกนึ่งมะนาวปูนิ่มผัดผงกะหรี่ด้วย
บรรยากาศนี่ก็คืออิ่มแล้ว ฝั่งนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ฝั่งพระอาทิตย์ตก ก็สวยเป็นอีกแบบหนึ่ง เริ่มกันที่เมนูแรกของเราเมื่อกี้นี้คือปลากระพงทอดน้ำปลาจ้ะแล้วก็มีอันนี้น้ำจิ้ม อือหือเฮ้ยอร่อย ไข่เค็มอันนี้คือนัวๆเลยนะเมนูที่สองของเรา อือหือ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มจริงไหมปูนิ่มจริงไหมยังไง
โอ้ สุดๆต้มยำของเราล่ะอย่างไร อือหือ หมึกไข่นึ่งมะนาว อือหือความได้ยิ่งกว่าคือของเขาสดเครื่องเขาถึงวิธีการดีมากยิ่งไปกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลยคือโปรเฟียวเที่ยวตามรอยมาแล้วจ้าสามเดือนจัดไปเต็มๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แฟนรายการ Make Awake คุ้มค่าตื่นเท่านั้นถามว่าทำยังไงบางคนจะลืมแล้ว add ไลน์ Official ของเราก่อนนะจ๊ะตรงนี้แล้วก็มารับส่วนลดกัน
ไม่พูดอะไรมากนะคะร้านนี้ดังอยู่แล้ว
พอมากินก็รู้แล้วว่าทำไมดังบรรยากาศดีรสชาติอาหารดีวัตถุดิบดีเยี่ยม
เมื่อวานนี้ถือว่าเออตอนแรกก็นึกว่าร่างจะพังเหมือนกันนะเพราะว่าขึ้นไปบนเขานั้นอะแต่ปรากฏว่าตื่นมาก็ fresh เช้านี้ก็เลยมีหน้าตาอาหารเช้าอย่างนี้ค่ะ อันนี้เขาเป็นอาหารเช้าที่แบบคือมันมาพร้อมที่พักเขาแหละมันเป็นเซตแล้วก็เขาก็จะมีเป็นลายแบบ อ่า ใดๆอย่างนี้นะ ขอกินอาหารเช้ากันแล้วก็ วันนี้ ไปตะลุยกัน
จริงๆ เซตนี้เป็นเซต Welcome Drink คือเมื่อวานนี้เนี่ยในความทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขามาเป็นเซตแบบนี้เลย เป็น Welcome Drink ที่จริงจังมากเลยค่ะ แล้วก็ขนมที่เห็นเนี่ยเป็น homemade นะ เช้านี้ของเราเมื่อกี้ที่เราโตทานข้าวเช้าไปเสร็จปุ๊บ สักประมาณสัก สิบโมงครึ่งอะค่ะ ตรงบริเวณที่เราทานอาหารเช้ากันนะนะเขาก็จะเป็นคาเฟ่แหละ เมื่อวานนี้กินตัวเบเบอรี่ทาร์ตอันเนี้ยละมุนมากแล้วก็เป็นแบบหวานน้อยอะอันนี้เหมือนทำเองอะ ถือว่าเป็นการประเดิมว่านี่ขนาด welcome drink แบบนี้ แล้วลองดูเรื่องราวในคาเฟ่เขา ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคาเฟ่ของเกาะล้านที่เยี่ยมยอดนะ อันนี้คือบ้านรินรักอิตาเลียนโซดานะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ สำหรับน้องโตนะ เป็นเมนูที่เหมาะมากสำหรับแบบ ฤดูทะเลแบบว่า feeling ใครมาเที่ยวทะเล อันนี้มัทฉะลาเต้ สองเมนูนี้บลูเบอร์รี่ชีสพายนะคะ อันนี้ชีสเค้กแมคคาเดเมีย ดีจริงๆ อันนี้คือแบบ the best ดีมากจริงๆ อันนี้ล่ะ นี่เราจะเห็นว่าบลูเบอร์รี่ด้านบนเนี่ยก็คือเยอะฉ่ำ อร่อยมาก คือคุณภาพสิ่งที่ใช้ทุกอย่างวัตถุดิบดีต้องมาที่นี่ แล้วก็กาแฟดีค่ะ มาเครื่องดื่มทุกอย่างดีเลย บรรยากาศน่ารักด้วย ที่นี่มีห้องประมาณสักสิบห้องอย่างนี้มั้งประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เราก็เราก็พักในห้องหนึ่งแหละ เดี๋ยวจะไปพาไปดูห้องนึงตกพัก แล้วก็จะมีห้องที่เป็นมีเป็นแบบพูลวิลล่า ห้องนี้นี่คือห้อง deluxe ค่ะ คือทุกห้องเนี่ยจะตกแต่งที่เป็น feeling เดียวกัน คือจะมีความแบบแบบทะเลทะเลนะคะ ก็จะมีแบบเขาจะมี detail นะอันนี้คือที่ NOTTO ชอบมากๆเลย ก็คือแบบอ่ะ นี่ก็จะมีเอ่อ เป็นของกุลุกกุ๊กกักใดๆ นี่ถ้ามองข้างหลังนี่นี่เห็นเลย จะมี อ่างอาบน้ำเจ็ดวันราคาเท่ากันเลยคือ สามพันสองร้อย ก็รวมอาหารเช้า จะมีห้องอีกฝั่งหนึ่งโอ้สตาร์ทพันหกนะที่เนี่ยคือราคาย่อมเยามากเลย ก่อนหน้าที่จะเดินเข้ามาที่ห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องที่แบบ peak มาก คือเป็นแบบพูลวิลล่า ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีอาหารเช้าเป็น floating breakfast แล้วตอนนี้เขาก็เพิ่มเป็นเซตชาด้วย แล้วก็แบบมีความแบบกรุบกริบน่ารัก detail คนฟังเพลง มีบลูทูธนี่เป็นลำโพงเป็น Marshall น่ารักนะ กระเป๋าสานกุ้งกิ้งออกมามี Dream Catcher เห็นมาตีมแต่งไหนดูห้องน้ำดิ นี่น่ารักเห็นไหมกระจงกระจกใดๆและนี่ค่ะคืออ่างอาบน้ำของดิฉันน่ารัก วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยมีถนนเส้นหนึ่งที่เมื่อวานขับผ่านเรามีหาดแสมเป็นสะพานเก่าไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยไปจะไปลองหาดูมอเตอร์ไซค์ของที่นี่เขามีบริการให้เช่าที่นี่ครบถ้วนเลยจริงๆ อันนี้คือหาดแสมหาดนี้เรามาตามหาสะพานไม้ที่เลียบกับภูเขาซึ่งอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้